อ๋อมันกระเทียมนะ
เฮ็ดหยังกันเนาะสองผัวเมียนี่
แกะกระปู
มึงน่าชะนีกิน
หิวจัด
กล่องมันบ่ดีไอ้เก่ง มันเลยเฮ็ดให้อ้ายขี้หายฟันก็เหยินมันหัวก็เหยา
อะไรนะ
โทษกล้องโทษกล้อง บอกไปแล้วมือ
ดูครับสัมภเวสี
สามารถ
แย่งกันกินปูครับ อยู่กับเมียกับน้องเมียครับ
อืม
เราหายไปไหนแป๊บนึงเมียก็จมครับ
เออ
บ่นครับว่าแม่งเอาแต่ใจแต่ว่าก็รักครับรัก
อุ้ย
เอาขึ้น Socialcam ดิ
กิน
ก้าวขึ้นบ่
เอาอย่าง เอาอย่างขึ้น
ก้าวขึ้นไหม Socialcam น่ะ
เฮ้อ อัดเฉย
เอาขึ้น เอาขึ้นได้ไหมขอร้อง
ๆเอาอย่างอะขึ้น
คลิปนี้
เอาลงอะเหรอ เอาลงก็บ่บอกเอาลงเนาะเอาขึ้นว่าซะ
เอาขึ้นนั่นแหละภาษาพี่
เออเอาขึ้นก็เอาขึ้น
กล้าไหม
เออ
มาได้ขึ้นเอง
เออ อัดไว้ซื่อๆอ่ะ
เอาขึ้นเนาะอัดไปเห็นยังว่าขึ้นคลิปข้างหน้าดิอะไรนะ
เขารู้ท่าแท้หมดแล้ว
กล้าบ่บดสวยเลยดิ
หลังจาก